ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับเร่งวางแผนรับมือภัยแล้งหลังโคราชอยู่ช่วงท้ายฤดูฝนขณะที่ผู้อำนวยการลำตะคองยันนะครับน้ำหนึ่งร้อยเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรเพียงพอต่อทุกกิจกรรมตลอดเจ็ดเดือนหน้าแล้งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานการประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดกลางและขนาดใหญ่ที่มีอยู่ ยี่สิบสาม แห่งของจังหวัดเพื่อเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึง ภายหลังจากว่าทางจังหวัดนครราชสีมานะครับใกล้จะสิ้นสุดฤดูฝนโดยมีทางปภ.จังหวัดชลประทานจังหวัดผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาอ่างเก็บน้ำลำตะคองเกษตรจังหวัดพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมครับ
นายสุคนเต็มยศยิ่งผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคองรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครราชสีมาบอกว่าภาพรวมสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งมีทั้งสิ้น ยี่สิบสาม แห่งครับมีความจุรวม หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรขณะนี้ครับมีปริมาณน้ำทั้งหมดรวมอยู่ที่ หกร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดสามสาม ของความจุทั้งหมดครับส่วนอ่างเก็บน้ำลำตะคองอำเภอสีคิ้วอันนี้มีปริมาณน้ำกักเก็บอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ความจุอ่างที่ สามร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรครับโดยทั้งนี้ที่ผ่านมาช่วงเดือนกันยายนครับในอ่างเก็บน้ำลำตะคองมีปริมาณฝนตกนะครับค่อนข้างดีครับประมาณ หกสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรสำหรับการบริหารจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำลำตะคองจะใช้น้ำจากท้ายอ่างเป็นหลักในการทำการเกษตรอุตสาหกรรมผลิตประปาและรักษาระบบนิเวศครับสำหรับหน้าแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงครับจากปริมาณน้ำที่มีอยู่ในอ่างเก็บน้ำขณะนี้นะครับน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในเขตลุ่มน้ำลำตะคองไม่น่าจะมีปัญหาครับมีเพียงพออย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามครับในห้วงระยะเวลา เจ็ด เดือนช่วงฤดูแล้งได้มีการวางแผนจะมีการใช้น้ำประมาณ แปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรครับซึ่งปริมาณน้ำที่มีอยู่ตอนนี้ครับ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรน่าจะเพียงพอต่อทุกกิจกรรมตลอดฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ได้ยินอย่างนี้ทางเกษตรกรก็ใจชื้น
อืม
นะครับว่าหน้าแล้งนี้มีน้ำทำการเกษตรแน่นอน
ครับผม